มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เราเที่ยวด้วยกันเฟส สาม จ่อเพิ่ม สอง ล้านสิทธิ์ค่ะ เมื่อวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายยุทธศักดิ์สุภัสสร ผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือว่าททท ระบุว่าสำหรับมาตรการกระตุ้นภาคการท่องเที่ยวอื่นๆในวันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะหารือกับเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและก็สังคมแห่งชาติหรือว่า สสช ถึงโครงการเราเที่ยวด้วยกันแล้วก็ทัวร์เที่ยวไทยที่จะปรับจากโครงการเที่ยวไทยวัยเก๋าซึ่งจะขยายอายุให้เปิดกว้างตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไป ให้สามารถใช้สิทธิ์ได้โดยจะเข้าไปประชุมกับสภาพัฒน์ค่ะ เบื้องต้นจะเพิ่มจำนวนสิทธิ์ขึ้นอีก สอง ล้านสิทธิ์หรือว่า สอง ล้านห้องรวมของเดิม รวมของเดิมเป็น แปด ล้านสิทธิ์นะคะ เชื่อว่าจากสถานการณ์การแพร่กระจายของโควิด สิบเก้า ที่เบาบางลง กับการเพิ่มวันหยุดยาวและทำให้ประชาชนสนใจใช้สิทธิ์มากขึ้น ซึ่งให้สิทธิ์ถึงกรกฎาคม สองห้าหกสี่ แต่อาจเปลี่ยนแปลงรายละเอียดบางส่วนนะคะ เพื่อป้องกันการทุจริต เช่น ตรวจสอบการบุ๊กกิ้งล่วงหน้าในแต่ละโรงแรม พร้อมกับให้ประชาชนจองล่วงหน้า สิบสี่ วันเป็นต้น รวมถึงเรียกสอบเอกสารการใช้สิทธิ์เช็คอินก่อนโอนเงินให้กับโรงแรมที่พัก จากเดิมที่ธนาคารกรุงไทยนะคะ จะโอนเงินเข้าระบบตามอัตโนมัติ ขณะเดียวกันนะคะ ททท.ยังเปิดตัวโครงการวันธรรมดาชาเลนจ์ ซึ่งเป็นกิจกรรมกระตุ้นการเดินทางที่มอบรางวัลให้กับนักท่องเที่ยวที่เดินทางในวันธรรมดา ให้ได้ลุ้นรับโชค สาม ต่อ รวมมูลค่ารางวัลกว่า สอง ล้านบาทนะคะ ซึ่งการลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท วันธรรมดาชาเลนจ์ ดอท คอม เพื่อรับสิทธิ์จองห้องพักราคาพิเศษ การอัปโหลดรูปใบกำกับภาษี และการสะสมยอดใช้จ่าย เพื่อลุ้นรับของรางวัล โดยวันธรรมดาชาเลนจ์นะคะ จะเข้ามาช่วยกระตุ้นให้นักท่องเที่ยวได้เที่ยวที่เมืองไทย เดินทางท่องเที่ยววันธรรมดาเพิ่มขึ้น จากปัจจุบันมีเพียง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้เราเที่ยวด้วยกันเฟส สาม รอบนี้เพิ่ม สอง ล้านสิทธิ์นะคะ ขยายเวลาให้ถึงกรกฎาคม เผยมีเงื่อนไขใหม่ป้องกันการทุจริตซ้ำอีกค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ